ทีนี้ผมเอาน้ำมันงาดำมากินอาจารย์ครับ ไม่เคยคิดว่ามันจะหาย ไม่เคยคิดว่าอานุภาพของงาดำมันจะดีมากมายอะไรขนาดนี้
เพราะไอ้โรคหมอนรองกระดูกสันหลังของเราเนี่ยมันเป็นมา 20 ปีแล้ว
20 กว่าปีครับ เวลาผมเดินเนี่ย ผมยืนไม่ได้อาจารย์ ผมยืนอย่างนี้ไม่ได้เลยครับ 3 นาทีร่วงเลย 3 นาทีเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันตึงตึงแล้วมันจะล้ม
ครับ
ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า แล้วที่กินไปไม่ได้คิดว่าจะไปรักษามันนะ กินเพื่อมันมีกินแค่นั้นเอง แต่พอเอิญว่าเฮ้ยเรายืนได้ ผมไปไหว้พระที่ไหนก็แล้ว แต่บอกให้เมียกับลูกไปก่อนผมไปไหนไม่ได้ ยืนอยู่แต่กับรถแล้วก็อยู่บริเวณนั้น แต่ทุกวันนี้ผมไปไหว้พระที่ไหนก็ล่าสุดเนี่ยไปที่ฉะเชิงเทราไปไหว้หลวงพ่อปลดหนี้มา
ครับ
สามารถเดินได้ทั่วไม่มีคำว่าปวด
พี่กินงาดำไปกี่กล่องอะไรประมาณนี้ครับพี่กินยังไง
ที่หายแล้วรู้สึกว่ามันไม่ปวดเลยเนี่ยสองแผง
สองแผง
สองแผงครับสองแผงอันนี้